สวัสดีครับ ในคลิปนี้อาจารย์ ก็จะมาเปิดไพ่ยิปซี ทำนายดวงชะตา ให้กับชาว ราศีมีน ในเรื่องของ เลขมงคลนำโชค สองตัวเสริมดวงโชคลาภ ในช่วงวันที่ หนึ่งถึงสิบห้า พฤศจิกายน สองพัน ห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่า ชาวราศีมีน ท่าน จะมีเลขมงคลนำโชคสองตัว เป็นเลขอะไร นะครับและชาว ราศีมีนท่าน มีเกณฑ์เนี่ยจะได้โชคลาภลาภลอยโชคใหญ่กันหรือไม่ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับ การทำนายดวงชะตาในครั้งนี้ เป็นการทำนายแบบกว้างๆหากคลาดเคลื่อนประการใด ก็ต้องขออภัยทุกท่านไว้ณที่นี้นะครับ การดูดวงเป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ดวงของชาว ราศีมีนนะครับ วันนี้นะครับอาจารย์เปิดไพ่มา ก็เรียกว่าไพ่ยิปซีนะครับ ก็บ่งบอกในเรื่องของ เลขมงคลนำโชคสองตัว เสริมดวงโชคลาภค่อนข้างที่จะ ชัดเจนมากเลยทีเดียวนะครับ และไพ่วันนี้นะครับก็มีไพ่ที่น่าสนใจ ที่เกี่ยวกับเรื่องโชคลาภขึ้นมาด้วยนะครับไพ่ที่อาจารย์หมายถึงเนี่ยก็จะเป็นไพ่ เบอร์หนึ่งรูปไม้เท้านะแล้วก็ไพ่อะไรแล้วก็ไพ่ หกไม้เท้านะครับอันนี้นะ ไพ่หกไม้เท้าเนี่ยนะครับความหมายของไพ่เนี่ยหมายถึง สิ่งที่ลุ้นรอคอยมาเนิ่นนาน มีเกณฑ์จะสมหวังประสบความสำเร็จนะครับวันนี้อาจารย์ก็ดูเน้นในเรื่องของนะโชคลาภนะครับนะ ตรงนี้นะครับทำนายว่าชาวราศี มีนเนี่ยท่านอาจจะได้โชคลาภลาภลอยโชคใหญ่ที่ลุ้นรอคอยมานานนะแล้ววันนี้นะครับไพ่ที่เชื่อมโยงกันกับไพ่ หกไม้เท้าเนี่ยเป็นไพ่ เบอร์หนึ่งรูปไม้เท้าด้วยอันนี้เขาเรียกว่า ถ้าไพ่ไพ่ไพ่เบอร์หนึ่งรูปไม้เท้าเนี่ย ความหมายของไพ่เนี่ยหมายถึง งานใหญ่โปรเจกต์ใหม่งานใหญ่กว่าเดิมอะไรแบบนี้ นะความหมายหมายถึงที่มันใหญ่ๆนะ วันนี้อาจารย์ก็อย่างที่บอกครับคือทำนายเรื่องของโชคลาภอะไรอย่างนี้นะนะ ตรงนี้ก็ทำนายว่าจะอาจจะได้โชคใหญ่อาจจะได้ลาภใหญ่ นะครับเมื่อมารวมความหมายกันนะครับก็จะหมายถึง ท่านอาจจะได้โชคลาภลาภลอยโชคใหญ่หรือการเงินที่ท่านลุ้นรอคอยมาเนิ่นนานมีเกณฑ์จะประสบความสำเร็จสมหวังในไม่ช้านี้อ่า นะ ลาภใหญ่ที่ลุ้นรอคอยมานานนะ การเงินการงานที่ลุ้นรอคอยอะไรเอาไว้ทำนายว่าท่านจะสมหวังประสบความสำเร็จนะครับนะท่านอาจจะได้โชคใหญ่อาจจะได้ลาภใหญ่แบบนี้นะ อ่า ถือว่าเป็นดวงที่ค่อนข้าง ที่จะสมหวังในเรื่องของสิ่งที่คาดหมายไว้โดยเฉพาะเรื่องของโชคลาภการเงินนะครับ แล้วก็ยังมีไพ่ The World ขึ้นมาด้วยอันนี้ไม่ธรรมดาเพราะว่าไพ่ The World นะครับตรงนี้ก็จะหมายถึง สิ่งศักดิ์สิทธิ์ คอยช่วยเหลือนะหมายถึงปาฏิหาริย์นะครับอาจจะได้ลาภการเงินที่แบบมาแบบปาฏิหาริย์ได้แบบนี้นะ นะครับ เดี๋ยวเรามาดูก่อนนะครับมาเข้าเรื่องก่อนดีกว่าเพราะว่าวันนี้อาจารย์คอนเซ็ปต์จริงๆแล้วนะครับอาจารย์ก็จะดูในเรื่องของ เลขมงคลนำโชค สองตัว นะครับในช่วงวันที่หนึ่งถึงสิบห้าพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยสิบแปดนะครับ อันดับแรกนะครับอาจารย์ก็จะดู เป็นกลุ่ม พื้นฐานดวงเลขโชคลาภของชาวราศีมีนก่อนนะนะครับก็จะเป็นไพ่สิบใบที่ขึ้นมานะครับก็จะดูก่อนว่าไพ่สิบใบเนี่ยนะเป็นเลขอะไรบ้างนะครับก็จะเป็นกลุ่มเลขของชาวราศีมีนที่เป็นเลขโชคลาภช่วงวันที่หนึ่งถึงสิบห้าพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยสิบแปดนะครับ เรามาดูที่ไพ่ใบแรกนะครับนะ ไพ่ใบแรกนะครับวันนี้ ตำแหน่งที่หนึ่งเลยนะครับก็จะเป็นไพ่ ห้าถ้วยนะครับ ในภาพก็จะเห็นนะครับว่ามีถ้วยล้มอยู่สามใบมีถ้วยตั้งอยู่สองใบรวมเป็นห้าถ้วยมีคนยืนก้มหน้าใส่ชุดสีดำนะครับอันนี้นะ บรรยากาศก็ขมุกขมัวหน่อยเทาๆนะครับอันนี้นะ อ่ะ อันนี้ อันดับแรกตำแหน่งที่หนึ่งนะครับก็จะได้เป็นเราจะได้เป็น เลขห้านะครับเป็นเลขห้า นะครับห้าถ้วยก็เป็นเลขห้าเพราะว่าเป็นไพ่หมายเลขห้านะครับนะ มาดูที่ไพ่ใบที่สองนะครับ ไพ่ใบที่สองนะครับอันนี้เป็นไพ่ The World ไพ่ The World เนี่ยจะเป็นไพ่หมายเลขยี่สิบเอ็ดนะครับในภาพเราจะเห็นว่ามีผู้หญิงอยู่ใน วงกลมในล้อมรอบที่เป็นวงรีเนี่ยที่เป็นช่อมะกอกนะอยู่ในวงรีช่อมะกอกมีลักษณะสัญลักษณ์ที่เป็นคนนะครับสัญลักษณ์ที่เป็นนกอินทรีสัญลักษณ์ที่เป็นหัวกระทิงสัญลักษณ์ที่เป็นหัวสิงโตนะครับอันนี้หมายถึง เทพไทยเทวดาให้โชคลาภนะนะฮะ อ่ะนะครับไพ่ใบที่สองเนี่ยก็จะเป็นไพ่ ที่เป็นหมายเลข ยี่สิบเอ็ดนะครับนะหมายเลขยี่สิบเอ็ดนะอ่า ก็จะเป็นเลขอะไรเป็นเลขสองหนึ่งก็คือยี่สิบเอ็ดนะครับอ่า มาดูกันที่ไพ่ตำแหน่งที่สามนะครับ ไพ่ตำแหน่งที่สามนะครับก็จะเป็นไพ่ เมเจอร์หมายเลข สิบเอ็ดนะครับหมายเลขหนึ่งหนึ่งนั่นเองนะสิบเอ็ดนะ ก็จะเป็นไพ่ Justice นะครับ ไพ่ Justice นะครับในภาพเราเห็นว่ามี บุคคลนะครับใส่ชุดสีแดงๆนะสวมมงกุฎด้วยนะเป็นผมบ๊อบๆนะ เลยติดหูมาหน่อยนึงนะ มือหนึ่งก็ถือตาชั่งมือหนึ่งก็ถือดาบที่ชี้ ที่ชี้ขึ้นไปบนฟ้านะครับ ที่ชี้ขึ้นไปบนฟ้านะนะฮะ อันนี้นะครับก็จะหมายถึง สิ่งที่เป็นความ balance สิ่งที่ความเท่ากัน นะครับนะ สิ่งที่ เป็นเอกสารอะไรประมาณนี้นะครับ ก็ไพ่ ขึ้นมาเนี่ยนะครับจะเป็นไพ่เลขหนึ่งหนึ่งนะครับหรือว่าเลขสิบเอ็ดนะนะครับ เลขสิบเอ็ด นะครับเป็นตำแหน่งที่สามนะครับนะ หรือจะเป็นเลขอะไรหนึ่ง หนึ่งอ่านะครับ มาดูที่ ตำแหน่งที่สี่นะครับตำแหน่งที่สี่วันนี้นะครับเป็นไพ่หมายเลขสามนะ ก็จะเป็นไพ่ สามดาบนะครับ ในภาพเราก็จะเห็นว่ามีหัวใจถูกดาบปักอยู่สามเล่มนะครับบรรยากาศก็มีเมฆฝนฝนตกเลยนะ ความหมายของไพ่นะครับหมายถึงความขัดใจ นะ ทำให้รู้สึกไม่สบายใจอะไรอย่างนี้ประมาณนี้ นะครับ เป็นไพ่ที่ นะหัวใจสีแดงนะครับอยู่ตรงกลางภาพแล้วก็มีมีดปักอยู่สามเล่มนะ นะครับก็จะเป็นไพ่หมายเลขสามนะอันนี้ตำแหน่งที่สี่นะครับเป็นไพ่หมายเลขสาม มาดูที่ ตำแหน่งที่ห้านะครับ ตำแหน่งที่ห้าของเราวันนี้นะครับเป็นไพ่ สี่ดาบนะครับเป็นไพ่หมายเลขสี่นะนะ ในภาพนะครับเราก็จะเห็นว่ามี คนนอนพนมมืออยู่นะเห็นไหม คนนอนพนมมืออยู่แล้วก็นอนอยู่บนเตียงนะครับ ตรงเตียงเนี่ยก็จะมีดาบอยู่ตรงเตียงนี่หนึ่งเล่มนะหนึ่งดาบหนึ่งอัน ที่ฝาผนังมีดาบติดอยู่สามเล่มนะครับนะรวมเป็นสี่เล่มนะเรียกว่าไพ่สี่ดาบ นะครับ ตรงนี้หมายถึงอะไร ครับนี่หมายถึงการพักผ่อนนะการนอนอะไรแบบนี้นะครับ อ่ะ อันนี้นะครับไพ่หมายเลขห้าขออภัยผู้ผิดไพ่ตำแหน่งที่ห้าเป็นหมายเลขสี่นะครับก็จะเป็นไพ่ สี่ ดาบนะครับนะเป็นไพ่หมายเลขสี่ในตำแหน่งที่ห้านะ เลขสี่ ตำแหน่งที่ห้าครับ มาดูที่ ตำแหน่งที่หกนะครับ ตำแหน่งที่หก ก็เป็นไพ่หมายเลขหกพอดีเลยนะนะครับไพ่หมายเลขหกเป็นไพ่หกไม้เท้านะครับ ในภาพเนี่ยเราจะเห็น ว่ามีผู้ชายนะผู้ชาย กำลังขี่ม้านะครับ ผู้ชายคนนี้ก็จะมีช่อมะกอกอยู่บนหัวด้วยมือหนึ่งก็ถือไม้เท้านะครับข้างบนก็มีช่อมะกอกนะ แล้วก็ข้างล่างข้างหลังเนี่ยก็จะเป็นบริวารที่เดินเท้ามาด้วยนะครับถือไม้เท้าอยู่ห้าอันนะอันนี้รวมเป็นหกไม้เท้าหรือเป็นหกอันนะครับ ทีนี้แหละครับนะหมายถึงสิ่งที่รู้เราคอยมาเนิ่นนานเกณฑ์จะสมหวังประสบความสำเร็จ นะอะไรต่างๆที่ท่านคิดรอคอยเอาไว้นะครับมันเนิ่นนานแล้ว นะว่าจะสมหวังประสบความสำเร็จอะไรที่ลงทุนมานานแล้วทำนายว่าจะสมหวังประสบความสำเร็จนะครับนะอันนี้ถือว่าเป็นไพ่ที่ดีนะครับรวมแบบนี้นะครับเรียกว่าอาจจะได้ลาภใหญ่ อาจจะได้โชคใหญ่ นะไม่แน่นะครับ ท่านอาจจะได้โชคใหญ่ นะ จากเลขนำโชคที่อาจารย์หมายถึงก็เป็นได้นะครับที่อาจารย์จะบอกอยู่ก็เป็นได้นะเออ ไม่แน่ครับท่านอาจจะ ไปลงทุนอะไรบางอย่างหรือว่าลงทุนในด้านโชคลาภและเกิดประสบความสำเร็จอะไรแบบนี้ได้นะครับ ไพ่หกไม้เท้านะครับก็จะเป็นไพ่หมายเลขหกครับอ่าก็จะเป็นหมายเลขหกนะครับ ในตำแหน่งที่หกนะ อ่าเดี๋ยวก็ อาจารย์จะมาดูในชุดแรกก่อนนะครับชุดแรก ชุดแรกนะครับอ่าวันนี้ไพ่อันนี้อันเนี้ยดูชุดแรกก่อนนะ ดูเลขชุดแรกก่อนชุดแรกก็จะเป็น หลักสิบนะหลักสิบ หลักสิบ อาจารย์ก็ดูว่าทำนายว่าเป็นเลขหกนะครับ นะ หลักหน่วยนะครับหลักหน่วยก็เป็น เลขหนึ่งนะครับ ในเรื่องของ เลขนำโชคสองตัวนะครับในชุดแรกนะครับก็จะเป็นเลข หกหนึ่งนะ แล้วก็ มาดูที่ชุดที่สองนะครับชุดที่สอง นะ ก็จะเป็นเลข หนึ่งหนึ่งนะครับนะ ชุดที่สองเป็นหนึ่งเลย เดี๋ยวเราจะมาดู ไพ่ใบต่อไปนะครับ ไพ่ใบต่อไปนะครับเป็นไพ่ในตำแหน่งที่เจ็ดนะนะครับ ก็จะเป็นไพ่ เบอร์หนึ่งรูปไม้เท้านะครับหรือว่าไพ่ Ace of Wands นะครับนะ ในภาพนะครับเราจะเห็นว่ามีมือเนี่ยอยู่ดีๆก็โผล่มาจากกลุ่มควันกลุ่มเมฆนะครับนะถือไม้เท้าออกมาด้วยแล้วไม้เท้านี่ใหญ่มาก ครับใบไม้นี่ยังมีแบบนะใบไม้เล็กๆอะไรติดอยู่เลยนะนะฮะ ตรงนี้นะครับท่านอาจจะได้ลาภใหญ่อาจจะได้โชคใหญ่นะ ไม่แน่จะได้โชคลาภหลักหมื่นหลักแสนก็เป็นได้นะแบบนี้นะนะฮะ อาจจะได้ลาภใหญ่อาจจะได้โชคใหญ่นะครับ ต่อไปใบนี้นะครับไม่มีเลขในไพ่อาจารย์ก็ตีไว้เป็นเลขศูนย์นะครับ มาดูที่ตำแหน่งที่แปด นะครับ ตำแหน่งที่แปดนะครับเป็นไพ่อัศวิน ถือถ้วยนะครับ ไพ่อัศวินถือถ้วยนะครับในภาพจะเห็นว่ามีอัศวินนะ ใส่ชุดเกราะสีเงินนะครับขี่บนม้าสีขาวที่ม้าสีขาวเนี่ยกำลังย่างก้าวแบบช้าๆนะครับ มือหนึ่งของ อัศวินคนนี้นะครับก็จะถือถ้วยน้ำเอาไว้ ตรงนี้นะครับจริงๆแล้วเนี่ยหมายถึงความมีเสน่ห์นะ หมายถึงไปอยู่ที่ใดก็เหมือนจะมีคนเอาเงินมาทองให้ท่านเนี่ยได้โดยง่ายอะไรแบบนี้นะครับเป็นการที่อาจจะได้ลาภแบบง่ายๆอะไรประมาณนี้นะ แต่ก็ไม่มีเลขนะครับไม่มีเลขอาจารย์ก็ทำนายไว้เป็นเลขศูนย์นะครับตีเป็นเลขศูนย์นะนี่ มาดูที่ ไพ่ตำแหน่งที่เก้านะครับ ไพ่ตำแหน่งที่เก้า ก็จะเป็นไพ่ The Tower นะ เป็นไพ่เมเจอร์หมายเลขสิบหกนะนะฮะ ในภาพนะครับเราจะเห็นว่ามีเนี่ยหอคอยถูกฟ้าผ่า นะ ครับนะมีประกายไฟขึ้นมาเลยหลังคงหลังคานี่กระเด็นเลยนะครับนะฮะมีไฟไหม้ที่หอคอยเลยนะครับในภาพก็จะมีคนตกลงมาด้วยถ้าแบบนี้นะครับ หมายถึงสิ่งที่มันถล่มสิ่งที่มันปรักหักพังนะ นะครับหมายถึง สิ่งที่เกี่ยวกับประกายไฟ อาจจะเกี่ยวเรื่องกับเคราะห์อุบัติเหตุอะไรแบบนี้นะครับนี่ความหมายของไพ่นะเป็นแบบคร่าวๆนะครับนะ ไพ่ใบนี้นะครับ ก็จะมีเป็นเลข สิบหกนะ เป็นไพ่หมายเลขสิบหกนะครับ สิบ หกนะตำแหน่งที่เก้าเป็นเลขสิบหก มาดูกันที่ตำแหน่งที่สิบนะครับ ตำแหน่งที่สิบนะครับเป็นไพ่ เก้าไม้เท้านะครับ ไพ่เก้าไม้เท้าหมายถึงความหวาดกลัวความไม่กล้าความเข็ดหลาบอ่า ใครที่ ลงทุนเอาไว้ในที่ผ่านมานะในคราวที่แล้วนะครับและเกิดผิดพลาดไป ถ้าท่านนำโชคลาภแบบเก่านะครับไปลงทุนใหม่ก็อาจจะเป็นโชคลาภแก่ท่านก็เป็นได้นะเพราะว่าเกิดจากความกลัวไม่กล้าที่จะเสี่ยง อะไรแบบนี้นะครับ ในภาพนะครับอันนี้ก็จะเป็นไพ่หมายเลขเก้านะ ตำแหน่งที่สิบนะครับก็จะเป็นไพ่หมายเลขเก้าเอ้ยอ่าเป็นดวงหมายเลขเก้า เอามาดูที่ เลขสองตัวอีกทีนะครับในชุดที่สามนะ ชุดที่สามนะครับ ชุดที่สาม นะก็จะเป็น หลักสิบนะครับก็จะเป็นเลขสี่นะ หลักหน่วยนะครับก็จะเป็นเลข เลขศูนย์นะครับ อันนี้ก็จะเป็นสี่ศูนย์นะนะฮะ มาดูอีกชุดหนึ่งนะครับชุดหนึ่ง ชุดหนึ่งนะครับอันนะหลักสิบนะครับก็จะเป็นเลขเก้านะ ครับหลักหน่วยนะครับอาจารย์ตีว่าเป็นเลขศูนย์นะครับจะเป็นเก้าศูนย์ นะฮะ อันนี้เคล็ดลับนิดนึงนะครับตรงเลขหกเนี่ยนะครับ ถ้าท่านมีแนวทางที่เป็นเลขหกนะ ควรที่จะกระดกกลับเป็นเลขเก้าด้วยนะครับเลขเก้าก็เหมือนกัน นะเพราะว่าส่วนใหญ่ในเลขเก้าเลขหกชอบกระดก นะครับแต่เป็นเลขเก้าก็กระดกมาเป็นเลขหกนะครับก็อาจจะทำให้ชาวราศี มีนนะครับอาจจะได้โชคลาภลาภลอยใหญ่ได้นะแบบนี้ นะครับ ก็ถือว่า น่าสนใจนะครับอันนี้ราศีอะไรเนี่ยราศี มีนนะ ช่วงวันที่ หนึ่งถึงสิบห้าพย หกแปดนะครับ ราศีมีนอันนี้จะเป็นกลุ่มเลขนะครับเป็นกลุ่มเลข กลุ่มเลขพื้นฐานดวงโชคลาภของชาวราศีมีนในช่วงวันที่ หนึ่งถึงสิบห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ แล้วก็ถ้าดูตามนี้นะครับนะ ก็จะเป็น เลขที่อาจารย์ได้ ดู ได้จับชุดนะครับนะฮะ ในจากไพ่ยิปซีนะนะครับ เลขสองตัวนำโชคของอาจารย์นะครับอันนี้ก็ไปใช้ได้ในทุกโอกาสนะฮะไปพิจารณาไปใช้เป็นฤกษ์เป็นยามในการเปิดร้านนะครับใช้เลขแบบนี้นะครับนะไปเป็นฤกษ์ของเวลาในการออกรถย้ายบ้าน นะ ก็แล้วแต่ท่านเลยนะครับนะอันนี้อาจจะแล้วก็ถ้าท่านใดนะครับที่ จะนำเลขแนวทางนี้นะครับที่อาจารย์จดไว้เนี่ยนะครับนะไปลงทุนทางด้านโชคลาภต่างๆก็แล้วแต่ท่านเลยนะครับก็ไม่แน่นะอาจจะได้โชคใหญ่ก็เป็นได้นะครับเพราะวันนี้นะครับอาจารย์ก็ดูในเรื่องของ เลข มงคลเสริมดวงโชคลาภนะครับเลขมงคลนำโชคสองตัวนะนะครับอาจจะได้ลาภ ไม่ธรรมดาดีไม่ดีก็อาจจะเป็นหลักหมื่นหลักแสนได้นะครับดีไม่ดีจากพระสัพพูอาจจะได้เป็นหลักล้านหลักสิบล้านเลยก็เป็นได้ นะ อันนี้ราศี มีนนะ หนึ่งถึงสิบห้าพย หกแปดนะครับอันนี้นะ ดูแล้วก็น่าสนใจนะครับนะ เลขหกนะครับกระดกเป็นเก้าด้วยก็ดี เลขเก้ากระดกเป็นหกหน่อยก็ดีนะนะครับแบบนี้ อาจจะได้โชคใหญ่นะครับไม่แน่นะอันนี้ ท่านใดที่ นะ ไม่ถูกใจที่อาจารย์เนี่ยมาจับชุดอะไรให้เนี่ยอยากจะลองไปจับชุดอะไรของท่านเองเนี่ยก็ทำได้นะครับนะเพราะว่าดูจากเลขกลุ่ม กลุ่มเลขที่เป็นเลขมงคลเสริมดวงนำโชคเนี่ย อันเนี้ยท่านจะไป create เองไปจับชุดเอง ก็ถือว่าได้จะเป็นโชคแก่ท่านก็เป็นได้นะครับแบบนี้ ก็ถือว่า นะครับ ได้ค่อนข้างชัดเจนเลยนะนะ แล้วก็ท่านใดนะครับที่ จะนำ ข้อมูลของอาจารย์ไปใช้ในวันนี้นะครับ ในเรื่องของ เลขมงคลนำโชคสองตัวนะ ถ้าท่านจะนำไปใช้นะครับ ท่านก็จะต้องใช้ วิจารณญาณกันด้วยนะครับเพราะว่า นะเป็นการทำนายนะครับก็เป็นการทำนายเลขต่างๆเหล่านี้นะครับเป็นการทำนายจากไพ่ยิปซีนะครับการพยากรณ์จากไพ่ยิปซีนะนะฮะ ท่านก็จะต้องใช้ วิจารณญาณกันด้วยนะครับ ก็ลองไปดูแล้วกันนะนะครับอันนี้ แล้วก็ท่านใดนะครับที่อยากที่จะ ไหว้ บูชา ขอพรกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับเพื่อเป็นการเสริมดวงโชคลาภ แนะนำให้ชาว ราศีมีนนะครับ ไหว้ขอพรกับพระพรหม ไหว้ขอพรกับเจ้าที่เจ้าทางที่อยู่ที่บ้านที่อยู่อาศัยนะครับ ก็จะเป็นการเสริมดวงโชคลาภให้กับชาว ราศีมีนนะครับ ก็อย่าลืมนะครับฝากทุกท่านนะครับกดไลค์กดแชร์ ท่านใดที่ยังไม่ได้กดติดตามนะครับก็ฝากกดติดตามให้กับอาจารย์ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจกัน ก็ขอให้ทุกท่านครับโชคดีมีโชคลาภลาภเราโชคใหญ่ทุกๆคนเลยนะครับ ขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมและพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ